อู้ด่านสวยด่านสวย สำหรับคนที่ดูในรหัสกัปตันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับ chapter แรกผมต้องไปทำย้อนหลังเพราะผม กดมาผิดที่ โอ้ โอ้ ตอนนี้เราต้องไปเปิดไฟนะครับผมแล้วเอ้ยถามจริงเราอยู่ไหน อ่าเมนูอืมบอกว่า ช่วยเหลือ อ่านี่ไง เออเออเออเฮ้ยเพื่อนมาแล้วมาแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะมันปิดไฟทำไมเล่นเล่นอะไรกับผม จะเล่นอะไรกับผม คือจากครั้งที่แล้วคือเราหนีมาได้ใช่ไหมแล้วคือครั้งนี้เราจะไปไหนกันต่ออ่ะ โอ้น่ากลัวนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ คือเกมเกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว แต่ข้อสงสัยคือผมเพิ่งมาเล่น chapter ผมผมเพิ่ง จำได้เออ มันมีอันนั้นนี่เกมเกมนั้นตอนที่ว่ามีคนคนหนึ่งเขาเล่นเกม Roblox แล้วก็ผมเพิ่งคิดได้ เออพังอ่ะพังไม่ได้เหรอ เอ้าทางตันเหรอ อ่านี่ไง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่น่ามีหรอกไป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 เพื่อน ไปกันแล้วเฮ้ยอันนี้คืออะไรอุ้ยดำน้ำได้ด้วย แปลว่าต้องมีของแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง อะไรอ่ะ ได้เฮ้ย create mark อะไรคือ create mark มีไฟด้วยนะโคตรไฟนี่คือโคตร เฮ้ยเพื่อนช่วยรอรอเราก่อนรอเราก่อน What's that? What's that this คืออะไรอ่ะเพื่อน คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงวะเนี่ย ผมไม่ได้ดูของคนไหนเลย คือเปิดมาคือเล่นเลย เปิดมานี่ก็คือเล่นเลยนะ เล่นเองเลย ผมต้องรอสองวันผมต้องรอหนึ่งวันเลยนะเพื่อที่จะรอตอนคืนแล้วก็เอ๊ะรอตอนเช้าแล้วค่อยมาอัดทีหนึ่งตอนนี้คือเรียนจบแล้วนะผม เฮ้ยเราต้องไปฝั่งนู้นโอ้ยเพิ่งไปเมื่อกี้โอ้ยแล้วต้องกลับไปใหม่อีกโอ้ย แต่มันไม่มีอะไรเลยนะ เขาให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเราทำอะไรอ่ะ เราก็คือมีแฉลงนะ คือเอาไว้มาขายอย่างเดียวเหรอ เอาไว้มาทำลายอย่างเดียวเหรอแฉลงเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดีกว่าตอนนี้คือเพื่อนกำลังเหมือนกำลังแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร โอ้ enter เฮ้ยเข้าได้เว้ย ผมจะพยายามไม่ ทำ อะไรพวกนี้เยอะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงบันได บันไดมรณภาพหรือเปล่า อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยแหลกแหลกเลยแหลกเลยเออนี่คือรถเราใช่ไหม เราต้องหาไฟแล้วก็เลโจ location the highway คือ swap rifle โอ้ แล้วมันก็จะมาเหมือนเดิมใช่ไหม ก็คือให้เราหาเหมือนเดิม ไอ้ คือเราต้องหาของเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอเหมือนกับ chapter แรกอีกแล้วเหรอ ตรงนี้ไขอะไรไม่ได้ ต้องกระโดดมา เด็กไออีเจอีกแล้วอะ คือเราไม่มีไฟอะนะไฟที่ว่าเราส่งเปิดใช้ไฟได้แต่เราได้มี เหมือนกับเราโดนจับมาผมไม่รู้ว่าว่าคืออะไร แต่คล้ายๆกับว่าเราเหมือนโดนจับมา เอ้ยอะไรอะ ทำไมมันอย่างนี้อะเออน่าสงสัยนะเกมเนี่ย มี ending ด้วย ล็อก อ๋อมีทั้งหมดสองฉากจบ Dead one Dead one fourth bite อะไรอะ คืออะไรอะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครอยากจะดู chapter แรกเดี๋ยวผมส่ง chapter แรกไปให้ไอ้นี่ก็คือผมเล่น chapter สองอยู่นะครับผมไม่เคยเล่น chapter แรกแต่ที่คนได้เห็น chapter แรกก่อนก็คือผมเล่นไปให้ทุกคนได้แล้ว รู้ คือเหมือนกับมันแหลกอะ What อะไรอะ ส่วน collecting ในเกมเกมนี้ผม ผมยังไม่รู้เลยนะว่า ผมจะหาได้ครบไหม โทเทมอันนี้โทเทมของภาคสองของ chapter สอง ฮะเขาว่า โอ้โห เยอะอะโทเทมอะหน้ากาก เพราะว่า this a free I can ทำไมมีฟรีฟรีฟรีกับ แล้วทำไมเราอยู่หน้านี้อ่ะ เทสลา โอ้กี่วะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมอยู่ในหน้านี้ เดี๋ยวก่อนเกม เกมเดี๋ยวเกม ทำไม เราอยู่ในหน้านี้ เดี๋ยว รอสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับผมโอ้ยโคตรแหลกเลยอะไรกันเนี่ย เอ๊ะที่นี่อีกแล้วเหรอ ฉันจำได้ว่าที่ที่นี่ฉันมาอีกแล้วนะฉันมาครั้งก่อนแล้วนะ เอาล่ะฉันว่าฉันควรจะ ไปกันได้แล้วนะ อยู่นั่นนี่ฉันเตรียมถังไฟมาน่ะ อ๋อ โอเค โอ้มันนี่บ้าเลยเนี่ย เพื่อนถามอะไรอ่ะ มีเหมือนกับ ขวดเหล้ามี โหแมลง แมลงโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ จะถามจริงเพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยวนะเพื่อน ผมถามจริงคือ ตอนนี้คือ มีอะไรสำคัญไหมอะ คือตอนนี้คือผมกำลังหาของ ไปด้วยทำอะไรพวกนี้ไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยโคตรสวยเลยเกมเกมนี้ โอเค ผมจำไม่ได้แล้วว่าต้องไปทางไหนผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนแต่ที่รู้คือ ผมเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆก็เจอแล้วครับผม คือผมไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน เดี๋ยวครับเดี๋ยวตัดมาอีกรอบนึงครับผมตอนนี้สำคัญสำคัญแล้ววันนี้ขอจบ part แรกก่อนครับบ๊ายบาย